มาค่ะเพื่อนๆทีนี้มากินเมียงเด้อค่ะเด้อ ตัวนั้นก็จะเป็นปู เป็นหมู ตัวนี้ก็คือปลาทูค่ะ ผลไม้ ตัวนี้ก็เป็น ก้อยกุ้งค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้ผักหลากหลาย ผักหลากหลายค่ะนี่ดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสแซ่บของเรา มาค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีมากินข้าวได้บัดนี้ นี่ ก้อยกุ้งก้อยเพื่อนๆค่ะก้อยกุ้งไปซ่อนเอง เมี่ยงปลาทูค่ะพี่น้องค่ะมา เบื้องนี่ปู กินเมี่ยงบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปลาทูทอด ขนมจีน ขนมจีนใส่ ผักแพรวใส่ นั่นแหละใบสะระแหน่ใบสะระแหน่ใส่เก็บมาจากบ้านพี่สาวนะคะใบสะระแหน่ หอม น้ำจิ้มรสเด็ดคนนี้ นี่ อาหารฝรั่งเลยปิ้งหมูจานเดียวตัวนี้ของข่อยเบิดเนี่ย <laughs> ตาสวัสด ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งครับ หัวเสื่องหัวเสื่องค่ะไปตบปลามั่ง มันล่มแห้ง มันล่มแห้งเลย ไม่ได้ปลา อร่อยครับ มากินผักแพรวกับข่อยผม เก็บมาจากบ้านพี่สาวค่ะ มือยุ้มเลย บ่กล้ากินดิบค่ะ มันตัวใหญ่โพด สลัด สลัดฟอฮากัน มันจม สั่ง กินแล้วชอบก็กวน แซ่บ สลัดเก็บจากสวนสดๆ ก้อยกุ้งก็แซ่บครับ เครื่องบ่ครบ หัว คำใหญ่ๆ ตาสวดเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ลองห่อพันผักไง ฝรั่งกิน กินเผ็ดบ่ได้จักเม็ด เงินหลาย นี่ คำใหญ่ๆ มา ได้เหรอ ไปละค่ะเพื่อนๆ กินอ้างเพื่อนๆ ซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามากดติดตามให้หญิงกิกกี้ ฝากช่องน้อยๆ ด้วยค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หญิงกิกกี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ